เอาล่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Stardew อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้น็อตอาจจะพาทุกคนไปสำรวจ map กันว่า map แต่ละ map มันมีความแตกต่างกันยังไง ความยากความง่ายมันเป็นยังไง หรือเหมาะกับ farmer ประเภทไหน หรือใครที่อยากเล่นแบบประเภทไหนก็สามารถดูได้เลย เอาจริงๆ อ่า แล้วทีเนี้ยเราไปดูกันก่อนเลยว่ามันมีฟาร์มอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะ ฟาร์มที่มีก็คือฟาร์มคุณปู่อันนี้เราจะข้ามไปเลยเพราะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ฟาร์มริมแม่น้ำนะต่อไปฟาร์มป่า ฟาร์มบนเนินเขา ฟาร์มรกร้าง แล้วก็ฟาร์มสี่มุม แล้วก็ฟาร์มชายหาดมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที ต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูว่าแต่ละฟาร์มมัน map พื้นที่ยังไง แต่ใครที่เบื่อ มันน่าเบื่อจริงๆนะ เราพูดน่าเบื่อจริงๆก็คือข้ามไปได้เลย ข้ามไปตรงอ่าเริ่มแนะนำฟาร์มเลยดีกว่าไปสำรวจฟาร์มเลยดีกว่านะเราสรุปมาให้เป็นข้อๆๆแล้วมันจะโอเคกว่าเยอะ อ่ะ ไปกันเลย เอาละทุกคนก็คือฟาร์มแรกอะมันจะเป็นฟาร์มคุณปู่ เราจะไม่พูดอะไรเยอะ เราจะข้ามไปเลยละกัน เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ไปไปฟาร์มที่สองกันเลย มาทุกคนฟาร์มที่สองจะเป็นฟาร์มเกาะกลางน้ำเป็นฟาร์มที่เป็นหมู่เกาะเล็กๆ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยน้ำตามรูปภาพเลย แล้วก็ฟาร์มเรือนกระจกอะไรก็จะอยู่ตามนั้นเดี๋ยวเราไปดูใน map ใหญ่กันอีกทีนึง อ่าต่อไปเป็นป่าเขา ซึ่งมีความสวยของธรรมชาติและสำสำหรับสายหาของป่านะ เดี๋ยวไปดูใน map กัน อ่ะแบบที่สี่ภูเขาสูงก็คือจะมีบ้านเรือนกระจกอะไรก็เหมือนแบบทั่วไป แต่เดี๋ยวเราไปดูใน map ใหญ่กัน อ่ะนี่ก็แบบที่สี่จะมีมอนขึ้นมา จะมีมอนผุดขึ้นมาอะไรแบบนี้เอาแล้วก็จะบอกว่าจะไปดูใน map กันทำไมหลายรอบไปไปดูฟาร์มต่อไป มาฟาร์มต่อไปก็จะเป็นฟาร์มที่แบบอ่าแบ่งแยกเป็นสี่มุมเหมาะสำหรับการคนที่เล่นแบบ co-op เนาะแบบเล่นกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเออจะสามารถทำฟาร์มได้ง่าย อ่ะฟาร์มแบบชายหาดก็เป็นฟาร์มแบบคล้ายๆเกาะขิงหรือแบบที่เราไปเกาะขิงของ Stardew แหละแต่มันก็จะแบบ อ่า combo กับผู้เล่นที่เล่นมาเยอะแล้วเนาะแนวป่าผสมชายหาดประมาณเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วนะอันนี้แนะนำเลยแล้วเบื่อแบบเดิมๆมาเรามาดู map อันที่หนึ่งกันเลยก็คือ อ้าวอีดอกมันต้องเป็น map เกาะกลางน้ำไม่ใช่เหรอ เออใช่เนี่ย map เกาะกลางน้ำเออมาคือ map เกาะกลางน้ำอะมันจะเป็นแบบ map ที่แบบ จะพูดยังไงเดียสำหรับสำหรับสายตกปลาเนี่ยมันจะมีแบบ จุดแต่ละจุดเป็นน้ำเยอะมากแล้วก็สายตกปลา จะเหมาะที่สุดเลยจริงๆ เอาไว้สำหรับวางกระชันอะไรแบบเนี้ยข้อดีของอันนี้ก็คือ เอาไว้วางกระชันปูแค่นั้นแหละแล้วก็ตกปลาแล้วก็ข้อเสียก็คือพื้นที่ใช้สพื้นที่แบบใช้เพาะปลูกอะไรแบบเนี้ยน้อยมากน้อยแบบน้อยมากถึงน้อยที่สุดอะ จนแบบ ถ้าไม่ใช่สาย farmer อะไม่แนะนำเท่าไหร่แบบเนี้ย แล้วก็แบบเวลาตัดต้นไม้หรืออะไรอะของตกน้ำของหายค่ะแค่นั้นแหละถ้าของหายก็คือทำอะไรไม่ได้เลย อืม มาทุกคนต่อไปเราไปดู map ป่ากันนะ map ป่าเนี้ยข้อดีคือเยอะมากข้อดีก็คือ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่จริงๆก็คือมันจะได้ทั้งไม้แข็งไม้ เนี่ยมันก็คือมันเป็นแบบฟาร์มของป่าสายฟาร์มของป่าฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรแบบเนี้ยก็คือในฟาร์มอาจจะเยอะมากแต่จริงๆพื้นที่เพาะปลูกอะคือน้อยน้อยพอๆกับ map อื่นเลยแต่ข้อดีคือเราได้ไม้ไงแต่มันจะทำให้เราแบบเพาะปลูกสิ่งปลูก ตุ้ย <laughs> สิ่งปลูกสร้างได้เยอะอะเออจะแนะนำเลยตรงเนี้ยเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างอะสำหรับคนที่แบบสายแบบบ่มลงบ่มเพาะไวน์หรืออะไรแบบเนี้ยจะเหมาะแล้วก็หาของป่ามาบ่มเพาะหรือแปรรูปอะประมาณอะอ่ะต่อไปเรามาดู map ภูเขาสูงกันนะทุกคน ข้อดีอันดับแรกเลยที่เราเจอก็คือ แบบนี้หาแร่ง่ายมากแต่ไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะแต่เหมาะกับการดักปูเพราะว่ามีแม่น้ำเยอะมากดูสิแม่น้ำเป็นสายเป็นสายเลยแต่การก็แต่การสร้างแบบสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ทำได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่น้อยแล้วก็มี อุปสรรคพวกเนี้ยเยอะนี่แล้วเราก็จะมาเจอแร่ตรงนี้ แร่ที่จะ drop ได้ในแต่ละฟาร์มแต่ละวันแต่ละวันไปแบบนั้นแหละ แต่ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการสร้างสิ่งปลูกสร้างเท่าไหร่เราว่าเอาจริงเหมาะสำหรับการวางกระชันปูมากกว่าแค่เนี้ยแล้วก็จะ drop หิน drop แร่อะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะเอาจริงแต่พื้นที่ราบสูงอะเนาะ ตามนั้นแหละความยากลำบากของ map เนี้ยเอาจริงทุกคน มาต่อไปเป็น map ค่ำคืนหลอนก็คือเป็นแบบสายสำหรับแบบสายบู๊ยามค่ำคืนก็จะมีแบบพวก golem มีค้างคาวอะไรโผล่มาประมาณเนี้ยข้อดีก็คือพื้นที่ก็คือเยอะมากเอาจริงตอนเราเล่นตอนแรกๆก็แบบพื้นที่เยอะจริงนะ ไว้ทำฟาร์มปลูกพอปลูกอะไรก็ได้เยอะเหมือนกัน อ่า ข้อเสียเนาะเอาจริงๆข้อเสียคือแบบ โดนป่วนตอนเวลากลางคืนคือแบบเยอะมากพวกซอมบี้เกิดพวกแบบ golem เกิดอะไรแบบเนี้ยแต่ข้อดีก็คือบางที golem drop เพชรให้เรานะก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยเอาจริงแบบเนี้ย อ่ะต่อไปเป็น map สี่มุมก็คือเป็น map เหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนนะ อ่า ข้อดีอะเหรอรู้สึกว่าข้อดีจะมีการแบบ รวมฟาร์มรวมฟาร์มที่เป็นฟาร์มป่าฟาร์มแม่น้ำแล้วก็ฟาร์มภูเขา รวมเข้าด้วยกันก็มีทั้งจุดเกิดแร่ สระตกในทะเลสาบแบบในป่าแล้วก็มีตอไม้เกิดนะ ตรงซ้ายบนซ้ายจะมีแบบเนี่ยตอไม้เกิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ที่เราสับไปเมื่อกี้อะเนาะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรข้อเสียจริงๆคือจะสอยโดนแบ่งแยกกันไปบ้างแต่ก็ แค่เราทำฟาร์มได้ก็คง พอดีอยู่แหละเอาจริงเราก็ว่าเราว่างั้น มาทุกคนต่อไปหาดทรายเราจะไม่แนะนำสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่เลยนะเพราะมันแบบมันทำอะไรโคตรยากลำบากเลยเอาจริงๆอย่างแรกเลยก็คือไม่สามารถ อ่าวางสปริงเกอร์ได้ใครจะเพาะปลูกอะไรเยอะรดน้ำกันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยวันหนึ่งเต็มๆอ่ะอ่ะแต่ข้อดีก็มีนะสามารถเจอได้ของแต่สามารถเจอของป่าได้แล้วของที่ชายหาด และหรือจะแบบดีไม่ดีวันบางวันอาจจะมีกล่องลอยมาเกยตื้นก็แบบอาจจะสุ่มได้ของเล็กๆน้อยๆกันไปแต่ก็จะมีพื้นที่แบบ พื้นที่กว้างนะสามารถทำสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เพาะปลูกได้มีเรือนกระจกมีอะไรก็เหมือนกับแบบทั่วไปแหละแต่ ไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ย้ำไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่แค่นั้นแหละบายเจอกันคลิปหน้า อ่ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปก็คือจะมาบอกว่า เราจะเลือกฟาร์มแบบไหนดีงั้นเหรอฟาร์มแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่ะ อย่างแรกเลยเรามาดูฟาร์มแบบปกติก็คือฟาร์มแบบปกติอ่ะมันจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นแบบฟาร์มจริงจังเหมือนเราอ่ะก็แบบสาย farmer จริงจังก็คือไปฟาร์มแบบปกติแล้วต่อไปฟาร์มแม่น้ำเหมาะสำหรับคนที่จะแบบวางกระชังปูอะไรแบบนี้มากกว่าเน้นสายแบบวางกระชังปูเงี้ยแค่นั้นแหละส่วนป่าเขาอ๋อป่าเขาเหมาะสำหรับคนที่แบบสายป่านต้องการ เพิ่มเวลที่แบบตัดต้นไม้ให้ได้มากไวที่สุดอะเออก็มันพอมันได้สับต้นไม้ทุกวันอะมันก็ต้องเพิ่มเวลไวอยู่ละส่วนป่าแบบภูเขาว่าสำหรับรุนแร่ต่างๆไงก็ขึ้นกับระยะเวลา ก็ขึ้นกับระยะเวลาแล้วก็เลเวลแรกของเราที่เรามีด้วยจะเกิดแร่ใหม่ทุกๆสี่วันเอออันเนี้ยมาสำหรับคนหาแร่แล้วก็สามารถวางกระชังปูดักได้เนี่ยแหละข้อดีนะบางทีอ่ะ อ่า มันก็สามารถทำได้นะถ้าแบบจะตกถ้าแบบจะขุดแร่หรือจะวางกระชังปูอะไรแบบเนี้ยส่วนป่า ส่วนแบบป่าระทึกนะก็คือแบบ ตอนกลางคืนมันจะมีพวก monster เกิดมาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรพิเศษเลยนอกจาก monster เกิดมาให้รำคาญเฉยๆแค่นั้นแต่ก็ drop เพชร drop อะไรก็คุ้มแหละอ่าป่าสี่มุมเหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อน ง่ายๆแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากแล้วส่วนอ่าป่าชายหาด เออ เล่นยากเล่นยากมากเพราะว่ามันวางสปริงเกอร์ไม่ได้แต่พอปลูกมาได้เยอะ แต่จะวางสปริงเกอร์มันวางไม่ได้ไงแก นั้นก็คิดหนักกันอีกทีแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว อ่าอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจฉันเหนื่อยมากนะพอแก <laughs> ไปแล้วอันนี้ไปจริงๆอันนี้ไปจริงๆไปแบบไปจริงๆละไปละเพราะว่าแค่มาอธิบายเฉยๆว่าเราควรจะเลือกฟาร์มแบบไหนดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็พูดพูดไปงั้นแหละโอเคเนาะพอเล่นจริงๆมีแค่ไม่กี่ฟาร์มเองแต่ก็หาข้อมูลมา